สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นสล็อตให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาเล่นกับค่าย พี จี Slot นะครับผมนะฮะค่ายยอดฮิตของเรานะครับ กับเกมที่มีชื่อว่าดอกไม้ไฟป่านะครับ บอกเลยว่าเกมนี้นะครับเล่นง่ายมากเลยครับ ผม bet ตาละหกสิบเหรียญนะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมนะฮะจะเปิด auto ไปที่ สามสิบ เปิดนะฮะแล้วมาดูกันว่าผมจะได้โบนัสจากเกมนี้เท่าไหร่นะครับผมนะฮะใครสนใจนะครับอยากเล่นเกมเดียวกับผมนะครับ add ไลน์มาที่ แอท Pogba ห้าห้าห้า นะครับหรือเดี๋ยวผมนะจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ให้นะครับ เรามาดูกันก่อนครับผมนะว่าผมจะได้โบนัสเท่าไหร่ฮะมาครับผมเอาทุนมาแค่ห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าเหรียญเท่านั้นนะฮะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ฮะนะครับมาฮะหมุนไปครับหมุนไปครับผมนะฮะนี่ครับมาแล้วฮะสี่สิบแปดเหรียญฮะไปต่อครับผมไปต่อครับนะครับ มาเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆครับผมนะฮะนะครับ เกมนี้นะครับใครๆก็เล่นได้ครับผมนะฮะนี่ครับผมมาเลยฮะนี่ครับไว้มาฮะไว้ครับ มาฮะนี่ฮะและยังไงครับ big win เข้ามานะครับผมเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะตอนนี้มาครับจะสองพันแล้วจะสองพันครับโอ้โหนะครับ ได้มาแค่หนึ่งพันแปดเก้าร้อยแปดสิบเหรียญนะฮะนะครับผมแต่ยังเหลือฮะ auto spin ฮะอีกสิบหกรอบฮะนะครับหมุนกันไปเรื่อยครับผมนี่ฮะเราจะมาลุ้นนะ scatter เข้าฮะนะครับ เราจะลุ้น scatter เข้าฮะถ้า scatter เข้าสี่ช่องนะครับ เราจะได้ free spin ทันทีนะครับ นี่ครับลุ้นครับว่าจะมาหรือเปล่าฮะอีกช่องเดียวช่องสุดท้ายฮะมาบ้างฮะมาหรือเปล่าครับผมนะฮะไม่มานะครับ ไม่เป็นไรฮะผมนะฮะไม่มาไม่เป็นไรครับ หมุนต่อไปฮะ ยังเหลืออีกสิบ auto spin ฮะมาไปกันต่อฮะใครอยากเล่นนะครับ แอด Pogba ห้าห้าห้ามาได้เลยนะครับผมอย่างเงี้ยเหลือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ให้นะครับนะครับมาเหลือเจ็ดรอบสุดท้ายฮะหมุนไปครับ หมุนกันไปครับผมเนี่ยหมุนไปเรื่อยครับ หมุนกันไปฮะผมนะฮะใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบครับนะครับหมุนกันไปฮะไม่ต้องรีบครับผมเนี่ยสิบห้าเหรียญฮะนะครับผมเนี่ยและโอ้โหมาแล้วไว้มานะครับสองช่องแบบนี้ โอ้โหระเบิดแบบนี้ครับ อือหือนะครับ big win เข้ามาเป็นรอบที่สองนะครับผมนะครับ รอบที่สองนะครับของ big win นะครับผมนะโอ้โหโอ้โห mega win ก็มานะครับผมนะฮะสุดยอดมากๆเลยครับ เกมนี้นะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับ add ไลน์มาเลยครับ แอท Pogba ห้าห้า นะครับผมนะฮะและยังไงครับ โอ้โห super mega win เข้ามาครับโอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้นะครับ อือหือนี่ครับ bet ละแค่หกสิบเหรียญเท่านั้นนะครับ ได้มาขนาดนี้นะครับผมเนี่ยต้องรีบแล้วครับ จบที่ หกพันสี่สิบแปด เหรียญนะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับ แอด Pogba ห้า ครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับนะ สวัสดีครับ